กินเนาะ
แม่เวียงสิแกงขี้เหล็กค่ะ
ทางนี้ได้กินสองที่ไก่ห้างไม่ทันได้น้อย
ขี้เหล็กยอดขี้เหล็ก จะแกง
เอา
แรง จะเด็ดแกง
บ้าได้ทมเลยบอกเขาไปทม ลูกหลานกับความกินน้ำไปทม หมดแล้วหมดแล้วลูก
แก
เวจินดาวให้หมดแล้วเดี๋ยวนี้ได้โทรมาก็กินนะ
งใส่หนัง แกงใส่หนัง
หมดแล้ว ไม่มีแล้ว
หนังเค็ม หนังเค็มเอามาต้มให้เปื่อยก่อน
มื้อยังข้ากินไม่ทมเด้อ
ก็มาแกง อันนี้ก็ต้ม
หมดแล้วมื้อนี้หมดแล้ว
เย็นน้ำสองน้ำเข้าไป
นี้อยากเอา
ต้มความขมมันออก
แม่ แย่ละไอ้บุญให้ตา
ลูกสาวไปหามา ไม่ได้ตามไปทำคลิปเนาะ โอ้ ลืมตามไปทำคลิป
หมดแล้วหมดแล้วไปกินยาให้ท่านได้
<laughs> เลยได้แต่ทำคลิป เด็ดยอด อ่อนอ่อนมัน
เด็ดเสร็จจึงเอาผ้า เอาอันนั้น
แกง
พริกได้ดี เอาอันนั้น
สาวไปหา เก็บตามทุ่งนา ยอดงามงาม ยอดขี้เหล็ก
ล่างคนห่อบ่เป็นมันติดใบตองเด้อ จนได้แห้งใบตองอยู่เด้ออีจ้อยเด้อในเลี้ยง ห่อ ห่อห้าห่อข้าวไปละดินนะจนกินเท่าใบตอง เขาโทรเขาห่อข้าวนี่เนาะเขายังใช้
แกงใส่ ตำลึงก็มี เอาตำลึงด้วย
น้ำมันมะพร้าวรัดใบตอง
อุ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านสกลอยู่นะคะ ช่างก็ยังไม่มาทำ
แข็ง
ช่างก็ นัดวันประกันพรุ่ง เมื่อวานบอกพรุ่งนี้ พอถึงวันนี้ก็บอก วัน
อร่อยละอร่อยหมดแล้วเวจิตาเฮงเอามาให้เอาหลานเอามือ
ต่อไปอีก โอ้ ไม่รู้กี่วันถึงจะได้กลับไปนครพนมเนี่ย
หมดแล้วไงน่ะ เห็นไหมแม่พูดอยู่น่ะ แม่พูดว่าหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้ทำคลิป
แล้วไม่กินบุญดอกนี่เอามาให้
เลยไม่ได้ทำคลิปเลย ทำคลิป คู่รักต่างวัยมันก็ต้องร่วมกันอ่ะเนาะ มันก็ต้องทำ
แม่เอามาให้มันหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะกินอันอื่นแล้ว
เรา เพจคู่รักต่างวัยเนาะ เราก็ต้อง
กินอันอื่น
ถ่ายคู่กันเนาะ เป็นนี่มานี่หลายวันแล้ว จะทำประตูบ้าน
รถกลาง
ทำประตูขึ้นลงบันไดบ้าน ช่างก็เล่นตัวซะเหลือเกิน ไม่ทัน มานี่ก็ใช้ถ่านเหมือนกันนะคะ ใช้ถ่านเหมือนกัน ใช้ฟืนใช้ถ่านเหมือนกัน แก๊สก็ใช้แต่เวลาฉุกเฉิน นี่แหละ เมื่อก่อนนี้นะ มาอยู่ที่นี่แรกๆ นะ โอ้ มาอยู่บ้านนี้แรกๆ เลย พ่อผัวก็รัก รัก รัก รักลูกสะใภ้ รักแม่เวียงนี่แหละ อยากกินอะไรแกก็ไปหาให้เหมือนกัน อยาก ตอนนั้นท้องลูกคนแรกอยู่เนาะ ท้องลูกคนแรก อยากสะเดามันก็เพิ่งจะออก เพิ่งจะออกยอดนิดๆ นั่นแหละ แล้วมดแดงก็เยอะเยอะ พ่อก็ไปขึ้นให้ขนาดมีมดแดง แล้วไอ้สะใภ้น้องของน้องแฟน คือคู่ไทยว่างั้นเถอะเพียง ว่ารักลูกสะใภ้ รักแบบและทำกันแหนเขาอีกว่าพ่อรักไม่ยัง อยากกินอะไรก็หาให้กินขนาด ให้เขาไปอิจฉาไง แต่ก็ดีนะแม่เวียงอะ อยู่ในผัวก็รักรักเลย เป็นคุณวาสนาอะไรนะ เขาก็ ยึดค่ะ ยังแต่ต้มเด็ก นี่ค่ะ ไปใส่หม้อก่อน ต้มก่อนค่ะ ค่ะ